อะไร
เป็นเพื่อนเจ้าของฉันนะพระเจ้าค่ะ
จ้ะ
จะกินอะไรก็จะมูมามนะ
เฮ้ยของอย่างนี้มันต้องค่อยๆไปค่อยๆไป
พ่อลูกมักจะรู้กันรู้นิสัยใจคอกันดี
เอ่อองค์หญิงพะยะค่ะ
จ้ะจ้ะ
คือพระองค์ท่านยกองค์หญิง
ได้ของ
ให้มาเป็นเมียหม่อมฉัน โดยที่ไม่ถามหม่อมฉันเลยว่าหม่อมฉันเต็มใจจะรับหรือเปล่า
อ้าวทำไมล่ะฉันไม่สวยไม่สาวไม่ขาวไม่อึมหรือไง
องค์หญิงน่าสวยแต่ว่า หม่อมฉันลืมบอกไปว่าหม่อมฉันเนี่ยไม่ได้เจอมาร่วมๆสองปีแล้ว
สองปี
แล้วมันเป็นครั้งแรกของหม่อมฉันเกรงว่าองค์หญิงจะแข้งลาขาหักมันจะไม่คุ้มกันนะพี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหม่อมฉันเนี่ยอยากจะบอกว่าหม่อมฉันเป็นคนซาดิสเป็นคนชอบความรุนแรง ก่อนที่หม่อมฉันเนี่ยจะร่วมหลับนอนกับใคร เอ่อต้องได้เห็นเลือดต้องได้เห็นความรุนแรง
บาท
ไม่เป็นไรเปลวชอบ
เฮ้ ชอบของของหนักเหรอ
องค์หญิงไม่กลัวบ้างเหรอพะยะค่ะ
รับรองเปลวจัดหนักอย่างเดียวเลย
บางสินชัยเขาไม่เคยมาสองปีใช่ไหม
ขนาดกูขนาดกูขู่แล้วนะเนี่ย
สองปีแล้วเขาจำไม่ได้ว่ามันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง
จัดหนักจัดเต็ม
เออแสดงว่าองค์หญิงเนี่ย
ขนาดกูขู่ยังไม่กลัวเลยเนี่ย
ไม่กลัวเลยว่ะยังไงก็ต้องหาทางเอาตัวรอดเองแล้วกัน
ฟังเอ่ยฟังคำ
ได้กินพระเอกแล้ว
ยิ่งช้ำจิต
ลักษณะองค์หญิงอยากจะมี
ทนได้ไหม
จัดชุดใหญ่ๆให้องค์หญิงสักหน่อย
ยิ่งคิด ยิ่งแค้น แต่ คม
ชอบของหนักก็จะจัดให้
เรานั้น มิได้รัก หากอารมณ์
กินหวานไว้ก่อน
ลักษณะ องค์หญิงหัวยั่นเลย
เข้าไปชมเธอคิด ควันจิตเจ้า ทนได้ไหมเนี่ย
ทนได้
รักก็ต้องทน
คงเขา โคคืน ให้กลืนยา
ตบหัวแทบหลุดขนาดนี้องค์หญิงยังยิ้มอีกนะ องค์พระอารมณ์ดี
หมดปัญญา ยับยั้ง ฟังกล่าว เข้าไปปลอบ
เออ
คนดี พอตีข่าว
มีเข่าคู่ด้วยเข่าคู่
พี่รักเจ้า ไม่รู้จบมา
ไส้แตกแน่วันนี้
ขอ ตบที
เป็นไง ไหวไหมองค์หญิง
อย่าเลย รับรองแฟน
องค์หญิงหน้าอยู่ข้างบนพี่ค่ะหน้าอยู่ข้างบน ตั้งท่าดีตั้งท่าดี ไปเข้าหอเข้าหอ เชยคางเชยคางส่งตัวองค์หญิงเลย เป็นยังไงบ้างมือเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้โหสู้ตายขอให้ตายสมใจเถอะ